เนื้อหาภายในเกม Outlast เต็มไปด้วยความรุนแรง เลือด เนื้อหาทางเพศ และคำหยาบคาย ไม่เหมาะสมสำหรับผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี คุณจะได้รับบทเป็นไมค์ อัพเชอร์ นักข่าวผู้มีนิสัยชอบสืบสวนเรื่องราวสยองขวัญแบบเจาะลึก ด้วยความชอบเสี่ยงในการขุดค้นข้อมูลที่นักข่าวอื่นไม่กล้าทำ คุณจะได้ค้นหาความลับอันดำมืด ณ ใจกลางของสถาบันจิตเวชเมาท์แมสซีฟ คุณไม่ใช่นักสู้ จงเอาชีวิตรอดตราบเท่าที่คุณดิ้นรนได้ บันทึกทุกอย่างที่พบในการค้นหาความจริง ท่ามกลางความสยองขวัญของเมาท์แมสซีฟ และนำมาเปิดเผยให้โลกรับรู้ คุณมีทางเลือกเพียงแค่วิ่งหนี หลบซ่อน หรือยอมตาย มาก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วย เริ่มต้นปีใหม่ด้วยเกมเก่านะครับ ที่เรายังเล่นไม่จบ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเคยเล่นเกมนี้แล้วประมาณ 3 part น่าจะ3 part และยังไม่ได้เล่นต่อเลย มันใช้เวลามากในการที่จะทำใจกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาลุยกันเล่นให้จบครับทุกคน Let's go เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เรามาที่สถาบันจิตเวชเมาท์แมสซีฟนะฮะ รับบทเป็นไมค์อาร์เชอร์ทุกคน วันนี้เราเป็นลูกจ้างพี่หน่วงฮะ มาลงพื้นที่ เราจะต้องสืบค้นหาข้อมูลเปิดเผยให้โลกรู้นะครับ ความดำมืดของสถาบันแห่งนี้นะฮะ พี่หน่วงได้ทำการจ้างเรามาแล้วฮะ เราจะทำงานอย่างเต็มที่ 17 กันยา 2013 นะฮะ พฤติกรรมผิดกฎหมายในระบบจิตเวชของเมิร์กออฟ คุณไม่รู้จักผมหรอก เข้าเรื่องเลยละกัน เพราะพวกเขาอาจจับตาดูอยู่ ผมทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาซอฟต์แวร์ในแลบจิตเวชของเมิร์กออฟได้2อาทิตย์แล้ว ตอนนี้ร่างกายผมแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่เอาเถอะ ช่างแม่ง เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นที่นั่น ผมไม่เข้าใจและแทบไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็น ที่นี่พวกหมอพากันพูดถึงการรักษาด้วยความฝันแบบหลับลึก มีคนหลายคนถูกทำร้ายและเมิร์กออฟทำเงินจากจุดนั้น เรื่องพวกนี้ต้องแฉให้โลกรู้ ได้เลยข้อมูลสำคัญครับ เดี๋ยวเก็บไปให้พี่หน่วงฮะ <laughs> มีถ่าน2อัน กับกล้องอีก1ตัวฮะ Let's go เหมือนเดิม ตอนแรกๆ ก็ยังพอจำได้อยู่มั้ง ไม่ได้เล่นนานแล้ว คิดว่าจะไม่มีฉากไหนตกใจ ผมไม่ใช่คนขี้กลัวอะไรขนาดนั้นนะ แต่ผมขี้ตกใจครับทุกคน <laughs> คือทั้งบรรยากาศทั้งเสียงอะไรมันแบบมันชวนขนหัวลุกไปหมดเลยฮะ โอ้โห ดูดิ เห็นปะ เนี่ย กดแท็บ ดูโน้ตได้ โอเค เอกสาร ไป ไม่อยากจะไปแล้ว โอ้โห ประตูปิดอัดกันอย่างนี้เลยเหรอ ก็คือกลับไม่ได้แล้ว จังหวะนี้ ห้าม อุ๊ย มีเสียงปืนด้วย โอ้โห เราไม่มีอาวุธไว้สู้ด้วย เกมนี้มีขาเกมดีฮะ มีคอม แล้วลุงรปภ.เขาไปอยู่ไหนแล้ววะ ถังขยะ ทุกอย่างน่าจะเหมือนเดิม ประตูตรงนี้ เข้าไม่ได้ โอเค กดซ้ายเพื่อเปิดประตูอย่างเร็ว หรือเปิดช้าๆโดยการกดค้าง เปิดเร็วดีครับ รออะไรอะ ยกกล้องวิดีโอกดคลิกขวา โอเค รับทราบ ซูม <laughs> เนี่ย เวลาซูมเนี่ย จังหวะซูมมันพาหลอนมากเลยนะ คือ อุ้ย เฮ้ย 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 ใครอะ เดี๋ยว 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 เฮ้ย อันนี้ใหม่ อันนี้ใหม่ คราวที่แล้วไม่ได้ดูแบบนี้ เขาปิดไฟไปแล้วนะฮะ ห้องนั้น มีคนครับ กดชิปวิ่ง โอ้โห ผมวิ่ง ผมเรียนรู้ที่จะวิ่งก่อนใครเลยฮะ ทุกคน ไม่ต้องสอน คือ feel การมองผ่านกล้องอะฮะทุกคน มันเหมือนหนังอะ มันเหมือนหนังที่เขาถ่ายแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือแบบเหมือนเราอยู่ในนั้นจริงๆอะ เหมือนเราเป็นคนถือกล้องจริงๆอะ มันทำให้แบบ น่ากลัว ประตูนี้เข้าได้ไหมเอ่ย มอแมสซีฟ เปิด ไม่ได้บานนี้ ไม่ได้ ในบานนี้ ไม่ได้เหมือนกัน โอเค หาทางเข้าทางอื่นสินะ มีรถ อันนี้เหมือนเป็นรถของพวกทหาร ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย ตรงนี้มีประตู เดี๋ยว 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 ขอส่อง อันนั้นคือทางเข้าใช่ไหม เมื่อกี้นี่ โอ้ มีโน้ต กด N ดูซิ ผมรู้สึกเหมือนจะไม่สบาย เพียงแค่มองมายังที่แห่งนี้ สถาบันจิตเวชเมาส์แมสซีฟ เคยถูกสั่งปิด เพราะเรื่องอื้อฉาวและการทดลองลับของรัฐบาลเมื่อปี 1971 ที่นี่กลับมาเปิดทำการอีกครั้งในชื่อสถาบันจิตเวชเมิร์กออฟเมื่อปี 2009 ในนามขององค์กรการกุศล สัญญาณมือถือไม่มีในรัศมี 1 ไมล์รอบที่นี่ แต่ดูเหมือนมันจะถูกบล็อกสัญญาณมากกว่าที่จะอับสัญญาณ Merc of Corporation มีประวัติยาวเป็นหางว่าวในเรื่องของการปลอมแปลงผลกำไรทำให้ดูเหมือนเป็นการกุศล แต่ไม่ใช่กับบนแผ่นดินอเมริกัน ไม่ว่าพวกเขาคิดจะทำอะไร คงไม่ใช่เรื่องเล็กๆแน่ และเรื่องที่ว่าจะทำให้พวกเวรนี่พังพินาศแน่นอน จัดไป ตอนแรกห้องนี้มันเหมือนมีคนนะ มีคนเพิ่งปิดม่านไป เปิดประตู เอ้าไม่มีให้เปิด โอ control สอนเราย่อนะฮะ สอนเราย่อ ตรงนี้มีประตู เปิด ก็ยังไม่ได้อีก โอเค หันหลังมาไม่เจออะไรนะ ทุกครั้งที่แบบจะหมุนตัวเหลืออะไรแบบขนลุกตลอด หมุนเมาส์ขึ้น โอเค นี่เราน่าจะได้เข้าทางห้องนี้ แต่ตรงนั้นขอส่องไปตรงนั้นหน่อย มีคนอีกปะ ไม่มีนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ตกใจหมด ใบไม้ผ่าน หลอนไปหมดละ อย่าพาหลอน อย่าพาหลอน รอบนี้จะเล่นจบไหมเนี่ย ไปทางนี้ โอ้ยเนี่ยเพลงมันชอบเล้าอ่ะ กด spacebar โดดครับเหมือนเดิม กระโดดขึ้นก็โอเค นี่เดินไต่ไปทางนี้ เนี่ยเพลงพาหลอนตลอดเลย ขึ้นฮึชึบ ฮึชชชชชอันนี้ผมจำได้อยู่กด F เปิดอินฟราเรดอุ้ยไม่เห็นอะไรนะ อย่ามีอะไรโผล่มาในหน้าจอนะ ขอร้อง ช็อตมืดๆเนี่ย โอ้ยใจสั่นทุกทีที่ได้มอง ตรงนี้สว่างแล้วปะโอเค เปิดประตูอย่างไว เราไม่ค่อยๆแง้มแน่อุ้ยซ้าย ขวา ขนหัวลุกอีกแล้ว ห้อง A218 มีรูป มีอุ้ยอ๋อ เราแง้มได้ เราแง้มได้ มีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ ผมมาสืบเรื่อง จำไม่ได้ ตรงนี้คือจำไม่ได้จริง <laughs> แม่งเอ้ย เล่นกูแต่หัววันเลย ขออภัยเสียงในความเสียงดังด้วยครับทุกคน พี่หน่วงส่งผมมาครับก็ ผมจะทำงานอย่าง เวลาผ่านช่องแคบนี่รู้สึกใจคอไม่ค่อยดี อันนี้เป็นห้อง มีอะไรไหม อย่าจับสแกนอะไรนะ ปิดประตูเพื่อความปลอดภัย เกะเปิดได้ไหมค้นเอกสาร เอกสารบนนี้มีอะไรมั่ง เอ้า มีฐานสวยเลย กด R reload ได้ใช่ไหม อุ้ย อุ้ย ต้นไม้มันตีหน้าต่างเหรอ อุ้ย ตกใจเงาตัวเอง เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียงบ้านผม โอเค คอมนี่ใช้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีอะไรแล้วนะ เฮ้ยจะ ออกมานี่ เจอปะ เจอปะ เฮ้ย อ๋อ กด E เอียงได้ พระเจ้า โอเค ทุกคนครับ ผมเลิกเล่นเลยได้ไหมอะ มันน่ากลัว เปิด โอ้เจ้า ไม่มี โอ้โหบรรยากาศแม่งปิดเลยปิดเลยอย่าเข้ามานะอย่ามีใครเข้ามานะตรงนี้มีเอกสารครับทุกคน มา โทรศัพท์ กด J อ่านเอกสาร ระบบจิตเวชเมิร์กออฟโครงการวอลไรเดอร์บริษัทเมาส์แมสซีฟหมายเลขเคส174ชื่อย่อคนไข้บิลลี่ วันที่รักษา 14 ตุลาคม 2012 รับการรักษาครั้งแรก 12 กันยายน 2009 อายุ 19 เพศชายหมอประจำเคส ดร.คาร์ล อูสตัน โอ้อายุ 19 เองเหรอ สถาบันบำบัดผู้ป่วยอ้างว่าสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนในสภาวะความฝันเครื่องมอร์โฟเจนิกสามารถเก็บข้อมูลนี้ได้อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน สามารถเริ่มขั้นตอนที่ 4 ได้ต่อตามกำหนดการ การวินิจฉัย ผลการตรวจทางเดินหายใจไม่พบสารตกค้างภายในหลอดลมทว่าเครื่องปั่นแยกเม็ดเลือดแดงล้มเหลวอีกครั้งในการแยกเม็ดเลือดแดงจุดนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งผลสแกนพบว่ามีการกรอกตาช้าสลับเร็วระหว่างที่หลับทว่าในช่วงที่ไม่มีการกรอกตาพบว่าคนไข้หัวเราะออกมา บทบันทึกสัมภาษณ์บิลลี่ถามถึงคดีที่แม่ของเขาฟ้องร้องเมิร์กออฟและสถาบันจิตเวช นี่แสดงว่าต้องมีการฝ่าฝืนการรักษาความปลอดภัยแม้ว่าบิลลี่จะอ้างว่ารู้เรื่องนี้ผ่านทางความฝันของดร.เทรเกอร์หมายเหตุในรายชื่อเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่มีชื่อเทรเกอร์เพียงคนเดียวคือชื่อริชาร์ด เทรเกอร์ผู้บริหารจาก MRD ทั้งนี้คำสั่งทั้งหมดและเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยจะต้องถูกสอบสวนและปรับปรุงความปลอดภัยของกล้องวงจรปิดรวมทั้งให้มีการวิเคราะห์เชิงไบโอเมตริกโครงการ Walrider ระบบจิตเวชเมิร์กออฟบริษัทเมาส์แมสซีฟ โอเค ทุกครั้งที่ทำอะไรหรือออกมาแล้วมันจะมีสวอมเสียงอะไรแบบนี้ตลอดเลยเปิด เฮ้ย อาจ้ะมาใจดีสู้เสือใจดีสู้เสือ อ๋อมีคนเข้าห้องน้ำครับ มีคนเข้าห้องน้ำงั้นเราจะไม่ไปกวนแล้วกันนะเราจะไม่ไปกวน โอเค โอเคล็อก เชิญแล้วเราจะขี้สงสัยทำไมวะ เจะ โอ้มีคนข้างบนเหรออุ้ยขนลุกไปหมดแล้วนี่อาบะตะบะเต โอ้ยอะไรวะเนี่ย มีอะไรให้สืบอีกโอ้โหอันนี้มันเชิญชวนให้ขึ้นไป แต่โอ้โหบรรยากาศไม่ค่อยน่าขึ้นเท่าไหร่เลยนะ เอ้ย ไป spacebar อย่ามีอะไรโผล่มานะ ทางนี้ โอเคตันนะ ไปกันต่อ เมื่อกี้มีเสียงตรงนี้อะแกอีกแล้วเหรอไม่เอาแล้วอะไรอะ อะไร อะไร ใครเอ่ย โอเค เสียงเงียบไปแล้ว โอ้ my gosh ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวแล้วว่าจะปั๊บมีใครไหม ไม่มี โอ้กำลังเซฟเกมเมื่อตะกี้นี้ ประตูนี้เปิดไม่ได้ ข้างล่างนี่มีอะไรไหม อุ๊ยมีคนนั่งอยู่นะ เหมือนจะมีคนนั่งอยู่นะ เปิดประตูกดค้างหรือเปิดไว้เปิด แม่งเอ้ย มึงใครเนี่ย โอเค โอ้โอ้มองไม่ได้ เหมือนอวัยวะโอ้ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์ไม่ได้ คนนี้อวัยวะไม่ครบ โอ้โอ้โอ้บรรยากาศ ทางนี้ โอ้มีอะไรให้เก็บไหม มา ใจดีสู้เสือ ใจดีสู้เสือ มาเฮ้ย โอ้ย มองเห็นลางๆ มองเห็นอะไรลางๆ เอ้ย โอ้ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ อ๋อยังรู้สึกตัวอ๋อพวกมันฆ่าเรา มันหลุดออกมาแล้ว พวกกลายพันธุ์ ไม่มีทางสู้มันได้ แต่ต้องหาที่ซ่อน ประตูหลักต้องปลดล็อก ห้องรักษาความปลอดภัย อ๋อ มันอ๋อ นายต้องรีบไปจากที่นี่ซะ คือผมเพิ่งมาถึงครับพี่ แล้วมันกลับทางเดิมได้ไหมครับ ผมก็ไม่ได้อยากจะมานักหรอก แต่มันเป็นหน้าที่นะ แต่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ครับ พี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง โอเค สงสัยพี่เขาจะไม่อยู่ โอ้ มืดเหลือเกิน ถ่านก็จะหมด เหลือ 3/10 โอเค เหลือเยอะอยู่ มีถ่านให้เก็บไหม คือเอาหน้าถ่ายนี่ไม่ใช่อะไรนะ หาถ่านครับทุกคน โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยว ขอ อึ๊บ เปิด โอ้ย เฮ้ย ใครอะใคร ใคร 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 มันมีคนตรงนั้น มันมีคนตรงนั้นทุกคน เฮ้ย เราควรเดินไปจริงเหรอ โอ้ มันเพิ่งเข้าประตูนั้นไปเลย ถ้างั้นเราไปทางนี้ไม่ได้เหรอ โอเค เปิดได้โอ้โอ้โหเฮ้ย มีถ่านไหมครับมีถ่านไหมครับ อันนี้คือเราฝืนสู้เดินเข้ามาเลยนะครับเพื่อถ่านนะครับทุกคนโอเค ไปต่อ อันนี้น่าจะเดินไปไม่ได้ เราเดินห่างๆประตูนี้ได้ไหมอะ ขอไม่เดินเข้าไปแล้วกันมันมีคนอะ จำไม่ได้แล้วอะโอ้โห ตามมาปะเนี่ย ตามมาปะเนี่ย เดินลอดตรงนี้แล้วเดินตามมาปะเนี่ย ไม่เอานะไม่เอานะ นั่นแหละ ไปก่อนละ ไอ้หมูนะ ไอ้เวรเอ้ยไอ้ มึงโอ้ เชด เสียงทำเพลงไม่ชอบเสียงแบบนี้ เราจะเล่น EP 2ไหวไหมเนี่ย นี่เพิ่ง EP แล้วโอ้
And who are you?
และนี่เธอคือใครกันล่ะนี่ผม ลูกน้องพี่หน่วงครับเขาส่งมาผมให้ผมมาสืบอะ ตัวละครชอบทำอะไรเสี่ยงๆแต่เราไม่ชอบเลยอ๋อ
Merciful God, you have sent me an apostle.
พระเจ้าทรงเมตตาส่งลูกมาเป็นสาวกของพ่อ
Guard your life, son.
สินะ จงรักษาชีวิตของลูกให้ดีเจ้ามีหน้าที่ต้องทำ